สวัสดีค่ะครัวบ้านๆกับแม่เจมาแล้วค่ะ วันนี้แม่เจขอเสนอเมนูปลาทูทอดกรอบราดซอสกะปิค่ะ ไปค่ะ เราไปทำกันเลย ก่อนอื่นนะคะ แม่เจก็จะนำปลาทูสดนะคะ ลงไปทอดให้กรอบเลยค่ะ กรอบตามที่เราต้องการเลยนะคะ พอเราทอดเสร็จตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นใส่จานพักทิ้งไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ แม่เจก็เอากรอบๆเลยนะคะ แม่เจชอบกรอบๆค่ะ หลังจากนั้นเรามาทำตัวซอสกันค่ะ แม่เจใส่น้ำมันลงไปนะคะ ตามด้วยกระเทียมกับหัวหอมปั่นนะคะ หรือใครไม่มีปั่นเอาไปตำเอาก็ได้ค่ะ ใส่กะปิลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซอสหอยอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำเปล่านะคะ ลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอเครื่องปรุงของเราเข้ากันดีแล้วแม่เจก็จะใส่พริกขี้หนูบุบนะคะ ลงไปผัด หลังจากนั้นก็ปิดแก๊สตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายแถมอร่อยด้วยค่ะ ถ้าเย็นนี้ใครยังไม่รู้จะทานอะไรดีลองทำเมนูนี้ทานดูนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปของแม่เจนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย